วิธีการนะคะที่จะรับมือความผิดพลาดนะคะ วันนี้ครูนะคะอยากจะมาแชร์ แล้วก็แบ่งปันนะคะในเรื่องของการรับมือความผิดพลาด หลาย ๆ คนนะคะรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองพลาดไป แล้วคุณน่ะจะยิ่งรู้สึกผิดมาก ๆ เลยนะคะ กับการที่คุณทำอะไรบางอย่าง ให้คนที่คุณรักหรือว่าใครที่รักคุณแล้วเขามีความมุ่งหวังอะไรในตัวคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณกำลังทำให้เขาผิดหวังในตัวคุณ แล้วคุณก็เลยปล่อยสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ ความรู้สึกผิดนะคะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้สึกผิดนะคะ แปลว่าคุณยังไม่ได้เป็นคนดีสักเท่าไหร่นะคะ ความรู้สึกผิดนะคะ ดีกว่าความรู้สึกที่มันแบบกลัวนะคะ หรือว่าความรู้สึกโกรธ หรือว่าความรู้สึกอะไรใด ๆนะคะ ความรู้สึกผิดเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณรู้สึกผิดแล้ว แล้วคุณอยากที่จะแก้ไขปรับปรุงตัว อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนนะคะ มีความรู้สึกผิดแล้ว แต่ก็ยังจมอยู่กับอดีต ถ้าสมมุติว่าคนที่เขารักคุณหรือว่าคนที่คุณรักเนี่ยเขาอะเห็นคุณนะคะ จมอยู่กับความรู้สึกผิดนะคะเขาคงไม่ happy นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตัวคุณนะคะลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาด หรือว่าทำชีวิตให้ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีพลังหรือว่ามีความสุข แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่คุณผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้คนที่เขามองคุณอยู่อ่ะเขารู้สึกดีแล้วก็มีความสุขมากกว่าการที่คุณน่ะไปจมปักอยู่กับความรู้สึกผิดของคุณแล้วก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เลิกโทษตัวเองนะคะ แล้วก็เลิกรู้สึกผิดกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว เพราะว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้ อดีตนะคะ มันทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆ ด้านนะคะ แต่ว่าคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว เพราะทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ คือ now อย่างเดียวเท่านั้น คุณจะไม่มีทางนะคะที่จะแก้ไขอดีตได้ หรือว่าคุณจะไม่มีทางที่จะมองเห็นอนาคตได้เลย ถ้าปัจจุบันนี้คุณไม่เดินต่อ แล้วคุณก็ไม่ทำให้ตัวเองมีความสุข สิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ แก้ไขข้อผิดพลาดได้ทุกข้อ คือการที่คุณมีความสุขให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าคนที่เขารักคุณมากๆเนี่ยได้เห็นความสุขของคุณนะคะ